โอเคสวัสดีทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อโอเคยังได้ยินเสียงตอบรับนะคะ
คุณครู
เดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมในสมุดนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเป็นกิจกรรมในสมุดนั้นเดี๋ยวจะขออธิบายก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะวันนี้จะเป็นส่วนของในเรื่องการบอกค่าของเงินที่เป็นในรูปแบบของทศนิยมค่ะเมื่อวานจะเป็นกิจกรรมเสริมทักษะนะคะวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ลงในสมุดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราถึงจะเริ่มต้นในบทใหม่นะคะในหน่วยใหม่เนาะ ทีนี้วันนี้นะคะการบอกค่าของเงินนะคะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือเพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถเขียนค่าของเงินที่เป็นในรูปแบบของทศนิยมได้ ทีนี้นักเรียนจะได้เห็นว่าทศนิยมนะคะเราก็จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะซึ่งจะเกี่ยวข้องมากเลยกับในเรื่องของเงินโดยตรงนะ สมมุติว่านี่คือตัวอย่างแรกนะคะ สมมุติคุณครูมีเงิน 1,000 บาทกับ 50 สตางค์นะคะนักเรียน ทีนี้เวลาเราไปเขียนในรูปแบบการเขียนนะคะ เราจะเขียนเป็น 1,000 บาทเงินที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ 5 กับอีก 50 สตางค์ ซึ่งเราสามารถเขียนโดยการใช้จุดขั้นจำนวนเงินที่เป็นบาทและสตางค์เห็นไหมคะ จะไม่มีคำว่าสตางค์ลงมา เราจะเปลี่ยนหน่วยจากสตางค์ให้เป็นคำว่าบาท แต่สตางค์เราจะใช้จุดในการขั้นกลางแทนนะ อย่างเช่น 1,000 บาท 50 สตางค์ก็จะเป็น 1,000.50 บาทนั่นเอง อันนี้ในการเขียนอย่างแรกนะ ต่อมาทีนี้ให้นักเรียนนะคะลองอ่านจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ ไหนลองอ่านแถบสีชมพูให้หน่อยสิ แถบสีชมพูมีเงินอยู่เท่าไหร่
1,000 บาท 50 สตางค์
1,000บาท
1,000 บาท
50
50 สตางค์
โอเค 1,000 บาท 50 สตางค์นะคะ เวลาเราอ่านเราก็อ่าน 1,000 บาท 50 สตางค์ สีชมพูที่2ล่ะ มีเงินกี่บาท
500 บาท 25 500
500 บาท 25
500 บาท 25 สตางค์
500 บาท 25 สตางค์ ต่อมาทีนี้ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
100 บาท
100 บาท 75 สตางค์
175 สตางค์
เวลามันเป็นตัวเลข 100.75 บาทใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านทีนี้ เวลาเราอ่านเป็นค่าของเงินนะ เราจะอ่านว่าเป็น 100 บาท 75 สตางค์ เวลาอ่านเป็นภาษาของเงินนะ 100 บาท 75 สตางค์ เวลาเขียน 100.75 บาท ต่อมาอันที่สองค่ะ
500 บาท
500 บาท 25 สตางค์
25 สตางค์
500 บาท 25 สตางค์นะคะ เวลาเราเขียนก็จะเป็น 500.25 บาท เวลาเราอ่าน เราก็จะอ่านว่าเป็น 500 บาท 25 สตางค์ อันนี้ในเรื่องของเงิน ต่อนะ ทีนี้เราจะลองมาเปรียบเทียบค่าของเงินเหรียญบ้าง นักเรียนรู้จักเงินเหรียญไหมคะ มีเหรียญอะไรบ้าง เงินเหรียญมีเหรียญอะไรบ้าง
เหรียญ10ค่ะ
เหรียญบาท เหรียญ10
1 บาท
เหรียญสตางค์
2 บาท
25 สตางค์
5 บาท 10 บาท เหรียญ 25 สตางค์
10 บาท
เหรียญ 50 สตางค์ ทีนี้เราจะไปเทียบนะคะ เราจะไปเทียบเงินเหรียญของ 25 สตางค์ 50 สตางค์ และ 75 สตางค์ กับ 1 บาท เช่นอันนี้ค่ะ ลองเปรียบเทียบ ค่าของเงินเหรียญ 25 สตางค์กับเงิน 1 บาท เงินเหรียญ 25 สตางค์กี่เหรียญถึงจะเป็น 1 บาท
สี่เหรียญครับ
สี่ สี่เหรียญ
สี่เหรียญ
4 เหรียญใช่ไหมคะ รวมกันเป็น 100 สตางค์ เพราะฉะนั้นเงิน 100 สตางค์จะมีค่าเป็น 1 บาท ทีนี้ถามว่าคำถามแรกที่เขาถามใช่ไหมคะว่าเงิน 25 สตางค์กี่เหรียญเท่ากับ 1 บาท เมื่อกี้นักเรียนตอบแล้วกี่เหรียญนะ
สี่ สี่เหรียญ
สี่เหรียญ
คำตอบก็คือ 4 เหรียญนะคะ ต่อมาทีนี้เงิน 25 สตางค์ 4 เหรียญคิดเป็นกี่สตางค์
อะไรนะครับ
เงิน 25 สตางค์ 4 เหรียญคิดเป็นกี่สตางค์
100 สตางค์
สตางค์ครับ
หนึ่งสตางค์
100 สตางค์
1 บาท บาท 100
คำตอบนั่นก็คือ
100 สตางค์
100 สตางค์ถูกต้อง
เย่
เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ เขาถามเป็นอะไร เป็นสตางค์ เป็นเหรียญ หรือว่าเป็นเงินนะคะ วิธีการเปรียบเทียบนะ ต่อมาทีนี้ เปรียบเทียบค่าของเงินเหรียญ50 สตางค์กับเงิน 1 บาทค่ะ 50 สตางค์กับเงิน 1 บาท
สองเหรียญค่ะ
สองเหรียญ
สองเหรียญค่ะ
สองเหรียญใช่ไหมโอเคคำตอบที่ 1 หนูได้แล้วคือเงิน 50 สตางค์กี่เหรียญเท่ากับ 1 บาท
เหมือนโจทย์ข้างล่างมันเฉลยเลยค่ะมันเป็นหนึ่ง
ใช่ 2เหรียญใช่ไหมใช่แล้ว ต่อมาเงิน 50 สตางค์2เหรียญคิดเป็นกี่สตางค์ล่ะ
100 สตางค์
100 สตางค์
ก็ 100 สตางค์นั่นเองนะคะ
100 สตางค์
คำถามคำตอบมันจะอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้แหละ
100 สตางค์เท่ากับ 1 บาท
ใช่ เงิน 100 สตางค์1 บาทเห็นไหมคะ กี่เหรียญละ50 สตางค์เท่ากับ 1 บาท 2 เหรียญ แล้วก็ 50 สตางค์2เหรียญคิดเป็นกี่สตางค์ก็ 100 สตางค์
มาบวกกันที่2 บาท
ใช่ ใช่ นั่นเองนี่คือการเปรียบเทียบค่าของเงินเหรียญ50 สตางค์กับเงิน 1 บาทต่อไปบ้าง พิจารณาเงิน 25 สตางค์มีค่าเท่ากับกี่บาท
1 บาท เมื่ออะไรนะ
เอา
พูดมาอีกรอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
25 สตางค์ก็เท่ากับ25สตางค์
พิจารณาเงิน 25 สตางค์มีค่าเท่ากับกี่บาท อย่างเช่น เนื่องจากว่าเห็นไหมคะเขามีเงิน 100 สตางค์เท่ากับ 1 บาท เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเป็นในรูปของเศษส่วนเราจะได้เป็น 25 ส่วนของ 100 เป็นจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งเราจะได้เท่ากับ 0.25
25
เพราะฉะนั้นเงิน 25 สตางค์ของ 1 บาทเนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เท่ากับ 0.25 แล้วเวลาเราเขียนในรูปเศษส่วนเราก็จะได้เป็น
0.25
25 ส่วนอะไรคะ
100
100
100 โอเค เวลาอ่านเป็นทศนิยมเราก็อ่านเป็น 0.25 บาท ต่อมาทีนี้อันที่ 2 ค่ะ 50 สตางค์ใน 100 ค่ะ เขียนเป็นเศษส่วนก็คือ 50 ส่วน
50 ส่วน 100
100
100
เขียนเป็นทศนิยมคือ 0.
0.50
0.50
โอเค อ่านว่า 0.50 บาท ต่อมาทีนี้ยังไม่หมด 75 สตางค์ใน 100 ค่ะ เขียนในรูปเศษส่วน
75 ส่วน 100
75 ส่วน 100
ใช่ 75 ส่วน 100 รูปของทศนิยม
0.75
0.75 บาท
0.75
เวลาอ่านก็
จุดเจ็ด
0.75 บาท
0.75 บาท
โอเค ง่ายไหมคะวันนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน
ง่าย
คือยังก็ตัวเด็กเลย
ต่อมา ถ้า 100 สตางค์เป็น
ข้อเนี่ย
100 ใน 100 ของบาทล่ะ
100 ส่วน 100
100 ส่วน 100
100 ส่วน 100 ก็เท่ากับเท่าไหร่
1 บาท
1 โอเค ก็เท่ากับ 1 บาท
1 บาท
ปาร์ตี้เก่งมากๆเลยวันนี้
ผมเรียนตั้งแต่ป.2 แล้วครับมัน
โอเค อันนี้เป็นความสัมพันธ์นะคะของการเปรียบเทียบกัน ต่อมาทีนี้ ตัวอย่างนะคะในที่นี้จะเป็นการบอกค่าของเงินเป็นทศนิยมโดยมีแนวคิดว่าให้บอกค่าของเงินเป็นทศนิยมโดยใช้ความสัมพันธ์ของบาทและสตางค์โดยเทียบ100สตางค์เท่ากับ1บาท ตัวอย่างต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวจะมีให้ตอบคำถามก่อน10ข้อแล้วก็มีในแบบฝึกหัดในสมุด10ข้อนะคะ ตัวอย่างที่1เลยสมมติว่าคุณครูนะคะมีเงินอยู่7บาท50สตางค์ใน7บาท50สตางค์นี้มันจะเท่ากับกี่บาทนะคะวิธีคิด เราก็เปลี่ยนหน่วยสตางค์ให้เป็นบาทค่ะ เงิน100สตางค์จะเท่ากับ1บาทนะคะจากนั้นเงิน50สตางค์ก็คือ50ส่วน100 50ส่วน100เมื่อเขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.50 เพราะฉะนั้นแล้วครูเขามีเงินกี่บาทนักเรียนสามารถตอบได้เลยคือ
7 บาทอีก50 สตางค์
7 บาท
7 จุดอะไรถ้าเขียนในรูปของ
50 สตางค์
7.50 บาท
ทศนิยม
7.50
7.50 บาทนั่นเองหรือ 7.50 บาท
10 สตางค์
เวลาอ่านนะคะถ้าอ่านเป็นภาษาอ่านจริงๆที่มีเงินก็คือ 7บาท50สตางค์
7 บาท 50 สตางค์ 50 สตางค์
โอเคค่ะต่อมาตัวอย่างที่2ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต่อมาแก้วตามีเงิน12บาท75สตางค์เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้เท่ากับ
12 จุด
12.5
โดยไม่ดูเฉลยเร็ว12จุดอะไรนะ
12.75
75
75
12.75 บาทอย่าลืมคำว่าบาทนะ 12.75 บาท ถึงจะเท่ากับ12บาท75สตางค์ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะถ้าสมมติว่าเขามีเงิน225สตางค์ล่ะ
1
2.25
2
ใช่แล้วเพราะว่าเราจะเทียบกับ 100สตางค์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น 225
2.05 บาท 100ได้2เป็นจำนวนเต็ม
เมื่อเขียนเป็นทศนิยมเราก็ได้เป็น 2.25 แสดงว่าเขามีเงินอยู่กี่บาทเนี่ย เท่ากับกี่บาท
2 บาท
2.25 2 บาทกับอีกเท่าไหร่คะ
2 บาท
ค่ะ25 บาท
25 สตางค์
2 บาทกับอีก
25 สตางค์
25 สตางค์นั่นเองโอเคค่ะต่อไปทีนี้ไหนลองมาตอบคำถามยังไม่หมดอีก อันนี้เป็นตัวอย่างวิธีที่2เฉยๆต่อไปเป็น5
กำลังกิน
5
สตางค์ 5 สตางค์บ้างทีนี้ 5 สตางค์
เทียบกับ 100ก็เติมศูนย์มาสองตัวเป็นหน้าหน้าได้0.05
5.100
ใช่แล้ว
สตางค์
เพราะว่ามันแค่ 5 สตางค์ไม่ถึงหลักสิบเนาะก็จะกลายเป็น 0.05
แต่ต้องมาเทียบกับ 100
แสดงว่าเขามีเงินแค่ 5 สตางค์ก็คือ 0.05 บาทนั่นเอง โอเคนะคะทีนี้ได้เวลาตอบคำถามแล้วข้อที่หนึ่ง
โอ้โห
ข้อที่หนึ่งลองดู
โอ้ อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งค่ะเขาเขียนวันที่ก่อนค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ต้องเขียน อันนี้ตอบด้วยวาจาลูก ตอบ
แป๊บนึงผมขอเกียร์ขนมก่อน
อ๋อ ได้ได้ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่ต้องจดใส่สมุดใช่ไหมคะอันนี้
โอเคเสร็จแล้วครับ
อันนี้ไม่ต้องจดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบทดสอบเฉยๆ ตอบสนทนาตอบกับคุณครูนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ แม่มีเงิน 1,250 บาท 50 สตางค์เท่ากับกี่บาทตอบ
1,250
10 บาท
เป็นทศนิยม
จุดห้า
50 บาท
1,200
.50 บาท
1,250 บาท
1,250 บาท.50
50
1,200 เท่าไหร่
50
250.50
1,250.50 บาทนั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง
ก็คือต้องตอบ
ข้อที่สองค่ะ2 บาท 25 สตางค์
2.25 2.25 2.25
2.25 สตางค์ 2.25
2.2
25
2.25 บาท โอเค อย่าลืมคำว่าบาทนะ
ครับ
อังครูเวลา
ต่อไป
อันนี้ให้ตอบก่อนหรือว่าดูในหนังสือ
มันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ
แป๊บนึงนะครับ
คะ
อะไรนะคะ
ในหนังสือไม่มี
อันนี้อยู่ในสมุด
เรา เวลามันน้อยกว่าที่เด็กจะ เริ่มแล้วมันเยอะเกิน
ต่อไปค่ะ10 บาท 50 สตางค์เท่ากับกี่บาท
10.50 บาทค่ะ
10.50 บาท
10.50 บาท
50 บาท
10.50 บาทถูกต้อง ต่อไปข้อสี่225 สตางค์
2.25 บาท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 
อะไรนะ
2.25 บาท
2จุด
2.25 บาท
25 บาท โอเค ต่อไปข้อ 5 สุดามีเงิน 4,580 4,850 สตางค์เท่ากับกี่บาทเอาแล้ว
48.50 บาท
48.50 บาท
48.50 บาทเก่งมาก ต่อไปข้อที่ 6 พ่อมีเงิน 750 บาท
750.5 บาท
750.75 บาท
750.75 บาท
750.75 บาท โอเค ต่อไปค่ะข้อ 7 ขุนมีเงิน 3,525 สตางค์
35.25
35.25 บาท
โอ้โห 35.25 บาทนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 8 เงิน 2 บาท
2.25 สตางค์บาท
2.25 บาท 25 บาท
2.25 บาท
25 บาท
โอเค
25 บาท
ต่อไปข้อที่ 9 เงิน 15 บาท
15.5 บาท
5 สตางค์เท่ากับกี่บาท
15.5 บาท
15.05 บาท
15.05 บาท
15.05 บาทถูกต้อง และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 เงิน 100 บาท
100.5 บาท
100.25
100.25 บาท
100.25 บาท
100.25 บาท โอเค ยอดเยี่ยม เย
เวลามันเยอะเกิน
้ เก่งมากๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องของ การบอกค่าของเงินที่เป็นทศนิยมนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวมีการบ้าน มีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด 10 ข้อ นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุดขึ้นมา
เป็นเรื่องคุณครูวันนี้เลยใช่ไหมคะ
โอเค เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนโจทย์ให้ครบทั้ง 9 ข้อ ลืมบอกไปว่ามีแค่ 9 ข้อนะคะทุกคน 9 ข้อในวันนี้ 9 ข้อใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับ
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ หนูตอบเรียบร้อยแล้วด้วย
โอเค เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จค่ะ
อ้าว <laughs> ยังไงดี เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้อีก 5 นาที วันนี้เราจะส่งการบ้านในสมุดนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 9 ข้อ เดี๋ยวจะเฉลยให้เรียบร้อยเลย แล้วก็หนูก็นำส่งคุณครู วันนี้จะเป็นเรื่องของการบอกค่าของเงินที่เป็นจุดทศนิยม ที่เป็นทศนิยมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะเริ่มในหน่วยใหม่ นั่นก็คือเรื่องของเส้นขนาน ยังไงก็ขอให้นักเรียนอ่านทบทวนมาก่อนก็ได้นะคะ ในหน่วยต่อไปของเรา
เคยเรียนกับครูแอนแล้ว ตอนป.3
ใช่เรื่องของเงินใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เรื่องเส้นขนานนะคะใช้ไม้บรรทัดครึ่งวงกลมค่ะ
อ๋อ
ปปูปปสามควรสอนเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ป.4
คุณลูกน้ำสอนไม่ใช่เหรอ
โอเค เดี๋ยวเรากลับย้อนไปในข้อที่1ก่อนนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่า จำนวน 3,925 สตางค์เป็นเงินเท่ากับกี่บาท ให้เราเขียนเป็นทศนิยมนะคะ จะได้เป็น 30
39.25
39.25
จะได้เป็น
39.25
39.25 หน่วยก็คือบาทนะคะ อย่าลืมคำว่าบาทลงไปนะ โอเค อ่ะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ 77 บาท 25 สตางค์เท่ากับกี่บาท
77.25 บาท
77.25 บาท
77.25 บาทนั่นเอง ต่อไปข้อ 3
4.50 สตางค์
4.50
450 สตางค์
สตางค์บาทสี่สายรุ้ง
4 4.50
ต้องเป็นบาท
0 บาท
ศูนย์บาท
บาท โอเค เก่งมากอ่ะ ต่อไปข้อ 4
แล้วพึ่งครับ โอเคก่อนครับ
ข้อ 4 9,075
โอ้
เก้า
สตางค์
90.75 ค่ะ
90.75 บาท
เก้าจุดเก้าจุด
9.75
90.75 บาท
จุด
90.7
75 บาท
บาท
โอเค ต่อไปค่ะ 175 สตางค์
100.75 บาท
1.75 บาท
1.75 บาทค่ะ
75 บาท
1.75 บาท
ปาร์ตี้ว่า100.75 บาท
โอเค ข้อต่อไปข้อที่ 6
14.50 บาท
44.50 บาท
44.50 บาท
44.50 บาท
บาท
ปาร์ตี้นี่ก็รีบพูดเกิน
กลัวไม่ได้ตอบกลัวไม่ได้ตอบปาร์ตี้ <laughs> โอเค
มีตอบทุกครั้งเลยอ่ะ ให้ตอบบ้างก็ได้
โอ้โห โอเค โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 7
1,150.75ค่ะ
หนึ่งโอ้โห ไม่มี ไม่ต้องเร็วขนาดนั้นก็ได้
ยังไม่ได้อ่านดูเลย
หนึ่ง ใช่ใช่ยังไม่ได้อ่านเลย 1,550.75
5 บาท
บาท
300.25 บาท
300.25 บาทค่ะ
300.25 บาทค่ะ
ตอบไม่ทันพูดผิด
ใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้ตอบลูก อ่าต่อไปข้อ 8
ไม่มีตอบไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันแล้วครูก่อนแล้วครู
เขียนไม่ทันเลย ข้อ 8 นะคะ
300.25 บาท
300.25 บาท
300.25 บาทค่ะ
300.25 บาทนั่นเอง
บาทไม่พอ บาทตัวเล็ก
อ้าว
414.50 บาท
เอ๊ะปาร์ตี้
กูยังพิมพ์ไม่ได้เลยกูยังไม่ทันพิมพ์
เออ
รีบไปไหน
อ้าวโอเคข้อสุดท้ายค่ะ
414.50 บาท
114.50 บาท
414.50 ค่ะ
อ่า 414 จุด
เล่มคำว่าบาทหรือเปล่า
50 บาทอ้าว
โอ้บาทด้วย
ตอบถึง5 วิตอบหมดทุกข้อแล้ว
ใช่แล้วโอ้โหเก่งมากเวลาตอบอะตอบได้อยู่แต่ว่า จะยากตอนเขียนนั่นแหละ
เขียนเกือบเขียนไม่ทัน
โอเคเรียบร้อยนะคะทั้งหมด9ข้อวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการบอกค่าของเงินนะคะอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะวันนี้ในหน้าที่ ไม่ใช่หน้าที่ในสมุดนะคะวันนี้มีทั้งหมด9ข้อโอเคเนาะ ทีนี้วิธีการสรุปนะคะการบอกค่าของเงินใช้วิธีการเปรียบเทียบเงินเหรียญ25สตางค์แล้วก็เปรียบเทียบเงินเหรียญ50สตางค์แล้วก็เปรียบพิจารณาจำนวนเงิน25สตางค์แล้วก็75สตางค์เนาะและก็5สตางค์นั่นเองทีนี้ถามในเรื่องของธนบัตรบ้างธนบัตรมีกี่ชนิด มีชนิดอะไรบ้าง
แบงค์20แบงค์ 50แบงค์
มี20 บาท
แบงค์ 50 แบงค์
100 แบงค์ 1,000
50 บาท
100 แบงค์500 แบงค์
100
แบงค์ 5,000มี
พัน
100
ปะ
500แล้วก็1,000โอเคนะคะอันนี้ก็อย่าลืมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเวลาเราเจอ เหรียญ50ตังค์อะไรอย่างนี้เวลาอ่านเวลาเขียนนะคะโอเค
น่าจะเป็นมีหมุด
เดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราค่อยกลับมาพบกันใหม่เนาะพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะคาบที่2นะคะโอเคเตรียมเรื่องของเส้นขนานไว้นะคะ ยังไงก็วันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะคะแต่ว่ายังไม่ไปไหนนะแต่ว่าแค่ฝากการบ้านไว้เดี๋ยวคุณครูก็จะอยู่กับหนูก่อนแต่ว่า ในเรื่องของการเรียนวันนี้เราก็จะเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ เรื่องทศนิยมกับการบอกหน่วยความยาวเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอ
อยากเล่นเหรอ อยากเล่นเหรอมิมี่โอเคเดี๋ยวส่งไป
คนดูเรื่องต่อไปนี้นะ ทศนิยมกับการ
ก็เขากำลังเล่น
โกงแล้วแหละ
สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
คนนี้แล้วเหรอ
ใช่คนนี้อีกแล้ว
คลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทศนิยมกับหน่วยความยาวครับ
ทุกวันเลย
ซึ่งจะเป็นการนำความรู้เรื่องทศนิยม ไปใช้บอกความยาวของสิ่งต่างๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
วันนี้เรียนสนุกเลยแฮะ
แต่ยังไม่ได้ออกนะ
ใช่
ยังไม่หมดเวลานะคะ
มิมิ